เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการภาพยนตร์ไทยได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งครับสำหรับภาพยนตร์ดังเรื่องบุพเพสันนิวาส สอง พระนางคู่เดิมเลยครับ พี่โป๊ป ธนวรรธน์นะครับแล้วก็เบลล่า ราณีครับซึ่งภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส สอง เข้าฉายทั่วประเทศวันแรกก็คือ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านมาแล้ว เจ็ด วันนะครับรายรับรวมตอนนี้ สองร้อยยี่สิบจุดเก้าเก้า ล้านบาทครับงานนี้ทำเอาสาวเบลล่าเนี่ยมีความสุขสุดๆกับกระแสตอบรับที่ดีมากขนาดนี้ครับ
มากค่ะคือ เอาจริงๆ ยุคนี้ก็คาดเดายากด้วยอืมเพราะว่ามันมีแบบเรื่องแบบหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนยังให้การตอบรับที่ดีมากๆ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทั้ง ห้าสิบ ล้านแรกแล้วก็ยอดต่อๆมาด้วยค่ะ
เหมือนมันเป็นหนังมีคนใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยไปดูด้วยเป็นยังไงบ้าง
ไปดู
ใช่ก็ชื่นใจค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นคำตอบนะเหมือนแบบเออเขาอินแล้วเขาก็รักในหนังในละครของเรามาก
ดูรอบสื่อมาแล้วแต่ก็คือ
ไปดูอีกรอบ
จะไปดูอีก
ชวนคุณแม่ไปดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่า
ใช่ค่ะไปดูอีกรอบนึงเพราะว่ายอมขอยอมรับว่าแบบรอบสื่อยังโฟกัสไม่ได้ <laughs> มันตื่นเต้นมันลุ้นเพราะว่าเราดูในฐานะคนทำงานแล้วก็จะดูแบบ
เออเออ
ซี จี เฮ้ยอันนี้เราถ่ายในกรีนอย่างเงี้ย
ยังไงอืม
เหมือนนึกว่าตอนนั้นถ่ายยังไง
อืม ใช่ ซี จี สวยอุ้ยหน้าเรามุมนี้รอดปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นแนวนั้นไปก็เลยต้องไปดูอีกรอบนึงแบบสงบสงบค่ะ
ก่อนที่หนังจะเข้ามันมีแบบเสริมดวงอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบ
ไปมูอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออนิดนึง
ก็มีไปไหว้แหละเพราะว่า
อ่า
คือด้วยความที่มีบุคคลในประวัติประวัติศาสตร์จริงแล้วก็มีแบบอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเหมือนไปขอขมาไปแบบอะไรนิดนึงว่าบางทีการแต่งตัวของเราอาจจะไม่ตรงกับยุคขนาดนั้นแบบแต่ว่ามันเพื่อแบบเออ
ประวัติศาสตร์อืม
character อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ขอยอดไม่ได้อะไร
อ๋อได้ทุนคืนแล้วนะ
เบลคิดว่านะแต่เบลไม่แน่ใจเพราะว่าเบลไม่รู้ว่าแบบทางทางทีมเขาใช้งบพีอาร์
ทุนไปเท่าไหร่
หรือว่าอะไรหลังจากนั้นเยอะแค่ไหนค่ะ
แต่ตอนนี้หนังก็กำลังจะเตรียมออกฉายในหลายๆประเทศด้วยเบล
อืม
มี plan กับตรงนี้ไหมคะหรือว่ายัง
ค่ะ
มีต้องไปเดินสาย
ไง อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้มี plan ค่ะแต่ว่าคือถ้าถ้าแบบมีจัดหรืออะไรก็ยินดีค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ